เมื่อกี้เราเล่นเป็นหมากม้าโยงขวาไปแล้วใช่ไหมพี่เทพ งั้นเดี๋ยวเราลองเป็นม้าเทียมดูไหมครับพี่เทพ
ใช่ครับ ได้ได้ครับ
คือผมถามนิดนึงเกี่ยวกับหนังสือเล่มใหม่ครับพี่เทพ
ครับ
ที่ผมเห็นว่ามันเป็นสัดส่วนของม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ม้าเทียมรูปไหนเขียนเยอะที่สุดเอางี้ดีกว่าในหนังสือเล่มเนี้ย
ในหนังสือเล่มนี้นะครับม้าเทียมทุกรูปนะครับเขียนแบบเท่าๆกันหมดเลยนะครับน่าจะเรื่องละประมาณ60
อ๋อ
ถึง 70หน้านะครับ
โหเยอะนะเนี่ย
ใช่ครับ
และนี้ผมจะได้เห็นม้าเทียมอะไรครับพี่เนี่ยอันนี้
เดี๋ยวจะเปิดเป็นม้าเทียมนอกแบบนะครับม้าเทียมนอกแบบเนี่ยคือเป็นรูปที่เรายังไม่เปิดเม็ดชัดเจนนะครับเรามาเล่นทางด้านริม
อ๋อ
ซ้ายมือของเรานะครับ
ครับ อืม
แต่อันนี้เขามาเปิดเป็น
ม้าเทียมเช่นกัน
เขาเปิดเป็นรูปอย่างนี้เนี่ยที่จริงเราต้องเปิดเป็นม้าโยงขวานะครับถ้าเราไปเปิดม้าเทียมเนี่ยบางทีมันแบบผิดหลักนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
คือถ้าเขาไม่เปิดม้าโยงขวาเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดเป็นรูปม้าเทียมนะครับเราเปิดเป็นรูปม้าโยงขวาสู้เลย
ครับ อืม ครับอันนี้เป็นความรู้ใหม่ผมเลยเนี่ยคือแบบหมากรุกต้องดูฝ่ายตรงข้ามเดินด้วยเนาะใช่ไหมพี่
ใช่ครับต้องดูฝ่ายตรงข้ามเดินด้วยนะครับ
แล้วก็ แล้วก็เลือกหมากที่มันเหมาะกับการตีฝ่ายตรงข้ามถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็ขึ้นเป็นหมากม้าโยงขวาซึ่งเขาก็จะเดินเป็นหมากเดิมใช่ไหมที่เขาเดินเมื่อกี้คือม้าเทียมโคนในผลเนาะ
อันนี้เป็นม้าเทียมมาตรฐานละ
เอามาตรฐานใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ
อ๋อเพราะถ้าโคนในผลยังไม่ขึ้นเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม เออๆรูปเบี้ยอย่างงี้แก้ไงพี่
หุบเรือก็ได้นะครับด้านนี้นะครับหุบเรือเพราะว่าแต่ที่จริงเราไม่ต้องหุบเรือเราก็ได้คลองเรือเหมือนกันนะแต่ว่าเราหุบเรือดีกว่านะครับเราเล่นแบบยึดหลักหน้าเบี้ยดีกว่า
ง่ายๆเนาะ เฮ้ย อืมหลัก
นะครับ
safe ๆง่ายๆเนาะแล้วก็แทงโคน
นะครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็แทงโคนนะครับ
คือจังหวะเมื่อกี้ถ้าเขากินหมดตาเดินสุดท้ายเราก็เอาเรือกินถูกไหมพี่
ใช่ครับ ตำแหน่งนี้เม็ดเขาไม่ค่อยดีเนี่ยเราแบบสามารถตีแบบตรงกลางได้เลยนะเนี่ย
ยังไงครับคือแทงสามเบี้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพราะว่าเม็ดเขาไม่ค่อยดีนะตำแหน่ง
โอ้โฮ คือถ้ารูปนี้เป็นผมเดินปกติก็อาจจะแทงริมไปผูกอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะไม่ได้ทีเดิน
ใช่ครับแต่ตำแหน่งนี้มันแทงได้เลยเพราะว่าเม็ดเขาไม่ค่อยดีครับเพราะเว
ครับ
ลากินเนี่ยเห็นไหมครับจังหวะนี้ยังไงเราก็ต้องเอาตัวใหญ่กินเข้าไป ถ้าเราเอาถ้าเราไปเอาเบี้ยกินปุ๊บเนี่ย
เอา
มันจะทำให้เกิดแท่นนะครับตำแหน่งนี้
อ๋อก็เอาตัวเม็ดกินไปเลยเนาะแล้วนี่ก็กินเสร็จ
ครับเห็นไหมพอเวลากินเนี่ยเราจะได้จังหวะทีเดินตลอดเลย
ครับอ๋อโอ้มันง่ายไปหมดเลยว่ะ
เห็นไหมฮะเขาก็ต้องถอยกลับนะครับ
ใช่ใช่ครับพี่
เราก็เสริมตัวไปเรื่อยๆนะครับ
เสริมโคนซ้ายหรือโคนขวาครับ
เสริมคนขวามือนะครับ
อื ม เนี่ยผมกำลังคิดว่าเขาจะเดินเรือมาเลยเนี่ย
แต้มนี้เราแบบเสริมโคนไปอีกตัวก็ได้นะฮะ
ก็คือไม่แคร์อะไรทั้งนั้นเลยใช่ไหมพี่
ครับ
ม้ามาจับแล้วอันนี้คือเขามีวัตถุประสงค์อะไรพี่ม้าจับอย่างเงี้ย
แต้มนี้ คือเขาแค่เดินม้ามาเฉยๆครับตอนนี้เขายังทำอะไรไม่ได้ชัดเจนมากนะก็คือม้ามันอาจจะอยู่ในตาลุกคาดนะครับแต้มนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้เราแบบแทงไล่ไปเลยก็ได้ตำแหน่งคือเดินพยายามให้มันได้แบบทีเดินก็พอแล้วครับบางทีเนี่ยคือเดินให้เขาแก้แล้วเราเดินก่อนตลอดเนี่ยบางทีมันก็โอเคแล้วครับหมากรุกเนี่ย
อืม อืม ครับอันนี้ก็ต่อมาเนาะ
ครับอันนี้เราสามารถแทงสูงหน้าโคนถาวรได้นะครับแต้มนี้
แทงสูงหน้าโคนถาวรก็คือต้องกินม้าก่อนแล้วค่อยแทงใช่ไหมเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอครับพี่เทพ
ใช่ ใช่ครับเราสามารถที่จะแทงได้เลยเพราะเวลาเขากินตัดปุ๊บแล้วค่อย
อ๋อแล้วก็ไปกินม้า
ไปกินม้าทีหลัง
อ๋อ
มันเห
ร้าย ครับ
มือนเป็นการหลอกด้วยนะครับแต้มนี้
ครับร้ายร้ายร้ายแต้มนี้ร้าย
เห็นไหมฮะณทีนี้นี่จะเห็นช่องในการบุกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่โอ้โหช่องบานเลยอ่ะ
ใช่ครับอันนี้แล้วก็ชักม้ากลับมาเฉยๆก็ได้นะครับ
คือเมื่อกี้หมากมันยังแน่นๆอยู่เลยนะพี่เทพโอ้เคลียร์ได้อย่างรวดเร็วมากเพราะไอ้เบี้ยสามตัวกลางกระดานเมื่อกี้จริงๆนะเนี่ย
อันนี้เขาจะแทงมาก็ไม่ได้นะแทงมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรือเราออกไปได้เร็วอีก
อืม ครับ
แต้มนี้เราก็เดินแบบง่ายนะครับแต้มนี้เราก็เสริมโคนไว้เฉยๆนะครับ
ก็แกว่งโคนไปอะไรเงี้ยนะฮะโคนเหมือนเขาต่อให้เราตัวนึงด้วยอะ
แต้มนี้ให้น้องเดินเองน้องก็เดินได้สบายเลย <laughs> เดินง่ายเลยใช่ไหม
สบาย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 แต่ถ้าตอนต้นเมื่อกี้แต่ตอนต้นเมื่อกี้ที่ก่อนจะแทงสามเบี้ยคือสารภาพตามตรงเป็นผมแบบแทงริมไปผูกก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆเล่นยากมากจากประสบการณ์ส่วนตัวเล่นโคตรยากเลย
ครับ
แต่ก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมันจับจังหวะได้เออแต่ถ้าเป็นผมมาเออมาเดินรูปนี้ต่อผมว่าผมเดินได้แล้วนะ
ครับ
สบายสบายละ
นะแล้วก็เอาโคนเข้าไปเลยก็ได้นะครับตำแหน่งนี้
อืมอืม
เพราะว่ามันเดินง่ายนะครับตำแหน่งนี้
ครับ โอ้โหมันไล่จี้ไล่สกัดจุดเข้าไปหมดเลยอะม้าเมอนี่ ออกไม่ได้เลยอะอันนี้เขาน่าจะผมว่าเขาน่าจะต้องมอบตัวแล้วมั้งมอบม้าละไม่น่าจะ ซิ่งหนีไปไหนแล้วนะม้าตัวเนี้ยถอยโคน ถ้าเราเอาโคนกินม้านี่ไม่ค่อย work ใช่ไหมพี่หรือว่าเรากินได้แล้วเรากินเม็ดอีกแล้วก็หงายเบี้ยหรืออะไรยังไงฮะ
ได้หมดนะครับแต้มนี้หรือว่าเราแบบจะกินเม็ดไปเลยก็เล่นได้เหมือนกันนะ
อ๋อครับ
หมดนะ จะกินก็ได้แต่ว่าบางทีอาจจะชอบแบบให้โคนตาที่ดีดีกว่าเราใช้วิธีการเอาเม็ดกินไปดีกว่า
อืม โอ้ครับครับ คือยังไงเขาต้องใช้ม้ากินเนาะถ้าเกิดว่าเขาใช้เบี้ยกินเราหงายหงายแบบฟรีๆเลยนะ
ใช่ครับ
พอเขาใช้ม้ากินเสร็จอ้าวเฮ้ยโอ้โห
เอ้าอันนี้ก็ใช้เบี้ยกินอย่างนี้เราก็หงายไปเฉยๆนะฮะ
หงายเฉยๆฮะห้าวจัดเลยงี้ เฮ้ยต่อม้าอีก
ต่อมาอย่างนี้เรากินม้าเข้าไปเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาเรือมากดขุนนะครับตั้งนี้
อ๋อเรือกดขุน คือกะว่าห้ามดิ้นห้ามไปไหนอยู่ตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ย
ไม่ให้ก็ต่อคนอ๋อแต่เขาต่อโคนทิ้งไม่ได้นะต่อโคนทิ้งแล้วก็เราก็โคนลุกตรงๆจนนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เขาเปิดทางให้เรือเราออกไปแล้วครับนี้มันจึง
ใช่ อันนี้ก็ต้องกินแล้วก็เรือคลองเจ็ดเสร็จทุกรายถูกไหมครับพี่
ง่ายเกินไป ใช่ครับอันนี้คือแบบเดินง่ายนะครับ
โอ้โหมันละมุนไปหมดเลยนะเกมนี้คือตีโป๊ะโป๊ะโป๊ะอันนี้คือเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
คือถ้าผมซื้อหนังสือเล่มนี้มาผมอยากรู้ไอ้สามเบี้ยเมื่อกี้ คือก็มีใช่ไหมพี่
มีครับ
มีใช่ไหมโอเค
หรือมีใช่ครับ
ต้องอ่านต้องอ่านนะผมรู้สึกว่าถ้าเล่นตามแล้วมันเล่นง่ายมาก เล่นโคตรง่ายเลยอืม เฮ้ย ทำไม อ๋อ
อันนี้เขาก็จนแล้วฮะติดตาจน
ลุกเสร็จปึ๊กปึ๊กตาย จนแล้วพี่
อันนี้เราก็จนเรียบร้อยนะครับ
ผมว่าก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว มีกันหรือยังครับหนังสือหมากรุกไทยสุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆปกอ่อนเพียง 550 บาทปกแข็งเพียง 800 บาทเท่านั้นมีค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับและพิเศษสุดๆครับสำหรับผู้ที่ซื้อหนังสือแบบปกแข็งนะเพื่อนๆจะได้รับฟรี AI หมากรุกไทยครับเอาไว้ใช้ถอดหมากและเรียนรู้หมากรุกไทยด้วยตนเองครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถที่จะยิง QR Code นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ LINE แอดหมากรุกไทยครับ